สวัสดีค่ะ มินลลิตาไพศาลค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะศึกษาจบปริญญาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นพิธีกรนะคะ สำหรับมินนะคะเป็นช่วงตอนเพิ่งเรียนจบไปร่วมโครงการนะคะ Work and Travel นั่นเองค่ะ แล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกา 3 เดือนค่ะ มินรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามาก เราไปอยู่ด้วยตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นั่นนะคะ ได้ทำงานได้ไปเที่ยวด้วยได้หาเงินนะคะ ได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอีกครั้ง ถ้าไม่กล้าก็ไม่มีวันคืบหน้าค่ะ กล้าในที่นี้คือกล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะเรียนรู้ แล้วกล้าที่จะพัฒนาค่ะ ถ้าเรานะคะสามารถทำตรงนั้นได้มินเชื่อว่าเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้ค่ะ สำหรับตัวมินเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะไปบวชชีพราหมณ์มาค่ะ ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จิตใจเราเนี่ยสงบมากค่ะ ก็คือมีความสุขจากสิ่งที่เราได้ทำหนึ่งก็คือทำสมาธิสองสวดมนต์มินก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถทำได้ ในเมื่อเรามีสมาธิแล้วเราก็สามารถมีสติแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ดีด้วยค่ะคำสอนของพ่อหลวงที่มินได้เลือกนำมาใช้นั่นก็คือคำว่าพอเพียงนั่นเองค่ะ ถ้าเราเนี่ยรู้จักการพอดีแล้วพอเพียงเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนให้ตัวเองเนี่ยเกิดทุกข์ค่ะมินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ค่ะ